สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นชุดคิด ใส่รถ Honda Sonic นะครับ ตัวนี้เป็นลูก CBR แท้ขนาด 64 มิลไซส์ 50 นะครับ พร้อมกับข้อเหวี่ยงชัก 3 นะครับ หลักๆชุดนี้ก็จะมีเสื้อมีฝานะครับ ลูกสูบแท้พร้อมกับชุดแคมแต่งนะครับ มาพร้อมข้อเหวี่ยงชัก 3 มิลนะครับ ก้านเดิม แล้วก็มีคาบูเคเหลี่ยม 1 ลูกนะครับ ตัวนี้เป็นของที่ลูกค้าเขาสั่งทำไว้นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวพามาชมนะครับ ไล่เรียงมาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อสูบนะครับ ของใหม่มือหนึ่งนะครับ ตีปอกออกนะครับ ตีปอกหนาใส่ขนาด ปอกหนา 70 กว่ามิลนะครับ ตัวนี้หนาประมาณ 71-72 มิลนะครับ ตัดความยาวเท่าเดิมนะครับ มาพร้อมลูกสูบ CBR แท้ไซส์ 50 นะครับ นี้นะครับ ปาดหัวหลบวาล์วใส่ชัก 3 นะครับ นี่เลยนะครับ ขนาด 64 มิล ตัวเสื้อนะครับ ปอกเหลือคว้านได้ถึงลูก 69 เลยนะครับ ตัวนี้ มีเสื้อมีลูกนะครับ มาพร้อมกับฝาสูบนะครับ นี่เป็นวาล์ว F4 หลอดตรงนะครับ กดขอบ 64 นะครับ เปิดพอร์ตเรียบร้อยพร้อมใช้นะครับ ไอดีเสียนะครับ หลอดวาล์วแน่นๆนะครับ เปิดเรียบร้อยนะครับ ใช้ได้เลย ไม่ต้องไปเปิดเพิ่มนะครับ อันนี้ไอดีนะครับเมื่อกี้ อันนี้ไอเสีย ประมาณนี้นะครับ ตาน้ำเจาะไปเรียบร้อยนะครับ ปาดฝา เรียบพร้อมใช้ และนี่จะเป็นกล่องลูก CBR นะครับ ในกล่องลูกแท้เนี่ยมีแต่ลูกนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แหวนก็แยกกันนะครับ แท้นะครับ แล้วก็มี สลักนะครับ grip lock แล้วก็มีบูทปลายก้านนะครับ ไปให้ มีหัวเทียน sonic นะครับ1หัว ของบอสนะครับแล้วก็มีกระเดื่องวาล์วลูกค้าสั่งเป็นกระเดื่องวาล์วเพิ่มขึ้นไปนะครับ กระเดื่องใหม่คู่หนึ่งนะครับ มีแคมแต่ง1ตัวนะครับ แล้วก็มีชุดประเก็นนะครับประเก็นฝาทองแดง64ประเก็นบนนะครับ แล้วก็มีประเก็นอลูมิเนียม1มิลนะครับ ประเก็นตีนเสื้อแท้1แผ่นนะครับลูกค้าสั่งเพิ่มเป็นตัว เฟืองนะครับเฟืองสู้เราลิ้นนะครับ1อันนะครับแท้นะครับแล้วก็มีสปริงวาล์ว ต่างให้นะครับก็จะแข็งกว่าของเดิมอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นคาบูนะครับตัวนี้เป็นคาบูเคเหลี่ยมปาก32มิลนะครับ นี่เลยนะครับ32มิล มาพร้อมกับนมหนูนะครับมีไปให้ในชุดนะครับ นมหนูยาวนะครับไม่ต้องไปหาซื้อที่อื่นนะครับมีไปให้พร้อมใช้นะครับ เอาไปไล่รถให้จุใจนะครับก็นมหนู20ตัวเลยนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว ข้อเหวี่ยงนะครับ ชัก3มิล นะครับก้านเดิม นี่เลยนะครับยึดที่ข้อนะครับ ถ่วงเรียบร้อยพร้อมใช้นะครับ ซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับชุดนี้ราคาอยู่ที่ 10,800 บาทนะครับได้ทุกชิ้นตามภาพนะครับ ท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อชุดคิดแบบนี้นะครับ ได้ในเพจ Pethmotor นะครับหรือว่าแอดไลน์ได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ